สาม สวัสดีครับ ผมหนุ่ยรถใหญ่ครับอยู่สวนนันเซลสาขากระบี่นะครับ วันนี้พามาชมนะฮะหรือว่ามามารีวิวรถบรรทุกอีกเช่นเคยนะครับ คันนี้เป็นรถบรรทุกรุ่น Fxz สามร้อยหกสิบ แรงม้า ซึ่งเป็นรถแบบรุ่นของ ยูโร สาม นะครับ ซึ่งเร็วๆนี้เดี๋ยวก็จะมีในรุ่นของตัว ยูโร ห้า เข้ามาแล้ว แต่ก็ราคาก็จะสูงกว่าตัวนี้นะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับถ่ายเมื่อวันที่ สิบแปด นะครับ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นรถใหม่นะฮะที่ลูกค้าสั่งประกอบแล้วก็มีการตกแต่งนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดู นะครับ คันนี้ ที่เห็นนะครับชัดเจนด้านหน้านะครับ ก็คือจะเป็นหน้าของชุดของแต่งของ Giga นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้มเลสซ้ายขวานะครับ เปลี่ยนกระจังหน้ามาใหม่นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนกันชนนะครับ กันชนเนี่ยมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือจะเป็นกันชนแบบปกตินะฮะ หรือว่ากันชนแบบยื่นหน้าสำหรับคันนี้เป็นแบบกันชนแบบยื่นหน้านะครับ เพื่อเสริมความใหญ่ของเจ้า สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ นอกจากมีการเปลี่ยนช่วงหน้าแล้วนะครับ ก็จะมีตะแกรงนะฮะ ตัวนี้เสริมมันเล็กน้อยนะครับ เป็น ตะแกรงนะครับ บางทีอาจจะไปชนพวกของสิ่งของที่อยู่บนถนนนะครับ ตัวนี้ก็ป้องกันการกระแทกของตัวไฟหน้านะครับ ก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ กรอบป้ายนะครับ ถ้าเปิดกลางคืนนี่ก็จะมีไฟเข้ามาด้วยนะฮะ ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสีม่วงนะครับ ก็จะเป็นสีขึ้นมาตามนี้นะครับ ที บี เอ็กซ์ นะครับ เอ่อ อูเดลฟินิก นะครับ ก็เป็นโลโก้สัญลักษณ์ของเขานะครับ ด้านบนนะครับ ถ่ายขึ้นมานิดนึงนะฮะ ก็จะมีคิ้วนะครับ ใต้กระจกตัวนี้นะครับ ชุบโครเมียมนะครับ มือจับที่ขึ้นนะฮะ ก็โครเมียมเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีไฟปัดน้ำฝนอยู่สามตัว รวมไปถึงไฟราวครับ ด้านบนนะครับ แบบซาลาเปานะฮะ ชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็พร้อมไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ กระจกนะฮะ เป็นกระจกนาซาชุดใหญ่นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ กว่าบานนะครับ ก็เน้นในเรื่องของความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ แต่ว่าพอลูกค้าออกรถไปก็ส่วนมากก็จะถอดกัน นะครับ มาดูด้านข้างบ้างนะครับ ด้านข้างก็เหมือนเดิมครับ มีติดตั้งหมวกนะครับ หมวกครอบตัวนั้นเป็นแบบเลี่ยมเขาเรียกเลี่ยมเลดนะครับ เลี่ยมเลดก็ด้านด้านบนเราเห็นว่าเป็นหมวกแล้วก็มีแบบอ่าเป็นเลดตีข้างนะครับ ยิงหมุดไว้ข้างในนะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับ แล้วก็มีคิ้ว อ่ารีดรองน้ำนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกแต่งนะฮะ ก็จะมีขายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าสั่งมาเป็นชุดเราก็จะติดมาให้แบบนี้เลยนะครับ คือถ้าเป็นรถประกอบนะครับ ดีอย่างคือลูกค้าชอบแบบไหนเนี่ย เราส่งรูปตัวอย่างให้เขาดูแล้วก็สามารถจิ้มได้เลยว่าใส่เพิ่มตัวไหน ออปชันเนี่ยประมาณไหนยังไงนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ก็ง่ายๆก็คือเป็นรถ custom นั่นเองนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ปิดประตูด้านซ้ายนะครับ เป็นแนวแบบสไตล์ญี่ปุ่นลายซากุระนะครับ ชุบโครเมียม แต่ถ้าเป็นของ ญี่ปุ่นจริงๆเนี่ย จริงๆของเขาเนี่ยที่ประตูเนี่ยเขาจะมีเป็นกระจกใสจะมองเห็นขาคนข้างในเลยนะครับ แต่ว่าพอเป็นเมืองไทยนะครับ ก็ไม่ค่อยตอบโจทย์เขาก็เลยดีไซน์มาเป็นประตูแบบทึบ แล้วก็ถ้าชอบลูกค้าก็คือใส่ชิ้นเจ้าตัวนี้เพิ่มเข้าไปได้นะครับ รวมถึงคิ้วประตูนะครับ ข้อมือจับโครเมียมนะครับ คิ้วซุ้มล้อก็จะมีแบบสลักลายรูปปลาทองนะครับ ถ้าไปเห็นใกล้ๆเนี่ยก็จะเป็นรูปปลานะครับ อ่านะครับเป็นรูปดอกบัวนะครับก็ซุ้มล้อนะครับก็จะเป็นแบบเลสนะครับแต่ถ้าลูกค้าสั่งเป็นแบบปกติไม่เลี่ยมไม่อะไรก็จะเป็นกล่องแบบไฟเบอร์ทั่วไป นะครับตอนนี้สั่งเพิ่มมานะครับเป็น ล้อชุบนะครับทั้งหกล้อเลย นะครับก็ถ้าเป็นแม่ลูกก็ชุบเลยทั้งหมดได้นะครับ ตกวงหนึ่งเฉลี่ยประมาณไม่น้อยกว่า สี่พัน บาทนะครับขึ้นอยู่กับบางอู่นะฮะก็อยู่ที่สินค้าที่เขาไปชุบนะครับก็คือเอาล้อเดิมนี่แหละนะครับไปทำการชุบแล้วก็ยางก็ไซส์เดิมนะครับ Bridgestone นะครับ standard ปกติ บันไดนะครับหัวเก๋งก็จะเป็นแบบกลมนะครับบันได dump นะครับก็นี่จะเป็นแบบแบบเหลี่ยมนะครับส่วนตัว dump นะครับคันนี้ก็จะสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับรั้วหกเส้นแล้วก็ยาวก็อยู่มันหกเมตรสองนะครับติดตะแกรงลงสีด้านในสามารถจดทะเบียนได้ตามปกติครับตามกฎหมายนะครับคันนี้ลูกค้าเอาไปบรรทุกอ่าเป็นพวกประเภทไม้สับนะครับหรือว่ามันสำปะหลังอันนี้จะทุกได้ดีเพราะว่าอู่เนี้ยจะต่อตัวถังได้ค่อนข้างที่จะเบานะครับแต่ถ้าลูกค้าไปวิ่งอย่างอื่นเช่น ปาล์มเป็นทลายนะครับเป็นลูกอย่างเงี้ยนะครับเป็นหินดินทรายยังไงก็แจ้งทางที่ปรึกษาการขายด้วยนะครับเพราะจะได้เสริมความหนาของพื้นด้านในแล้วก็บางจุดนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงในการใช้งานให้กับตัวรถตัวรถมานะครับการถังน้ำมันด้านข้างนะครับขนาดใหญ่ถูกต้องตามกฎหมายปกตินะครับถังน้ำมันนะครับขนาดสามร้อยเจ็ดสิบลิตรนะครับตามมาตรฐานของตัวรถนะครับซุ้มล้อนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบเลส นะครับยิงหมุดนะครับเสริมความสวยงามก็มีการเปลี่ยนทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยครับที่ตัวดำก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับก็หน้ากลางท้ายนะครับสามจุดซ้ายขวา นะครับล้อชุบครับเหมือนเดิมนะฮะมาดูด้านท้ายบ้างนะครับ อันนี้ก็ คันนี้ก็จะใส่แบบบังฝุ่นปกติ นะครับของ The Phoenix นะครับอันนี้ก็ปกติครับใช้งานง่ายนะครับชุดไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับซ้ายขวา แล้วก็เดินระบบ เค ที เค ลากพ่วงมารวมถึงเดินระบบของตัวสายให้หรืออะไรไม่เรียบร้อยนะครับถ้าลูกค้ามีหางเนี่ยก็คือสามารถเอามาเสียบพ่วง ใช้งานได้เลยนะครับในส่วนของฝาท้ายนะครับก็จะมีปากนกแก้วอยู่สามจุด นะครับก็เวลาลงตัวนี้ปากนกแก้วจะทำการล็อกฝากับฝาท้ายแล้วก็มีการล็อกระเบิดอยู่สองจุดนะครับแต่คันนี้เนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะเนี่ยผมรอแสงออกนะครับเพราะว่ารถน่ะเป็นสีม่วง ถ้าถ้าเราดูในที่มืดเนี่ยมันก็จะสีคล้ำอยู่นิดนึงนะครับแต่พอโดนโดนแดดแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสีม่วงประกาย นะครับก็จะมีคล้ายๆเอ่อความสวยงามในสีของเขาตัวเอาเขาเองอยู่นะครับต้องโดนแดดนะฮะถึงจะเห็นชัดฝาท้ายก็จะเป็นแบบตอนเดียวครับ นะฮะก็บรรทุกสินค้าประเภทนี้ควรที่จะเป็นตอนเดียวถ้าเป็นฝาท้ายบานสวิง หรือว่าฝาท้ายแบบสองตอนนะครับถ้าเป็นทุกปาล์มหรือว่าบรรทุกไม้ยางเนี่ยไม่ค่อยจะเหมาะกันเท่าไหร่ นะครับมาดูด้านข้างกันบ้าง นะครับด้านท้ายด้านหน้าไปแล้วด้านข้างนะครับเหมือนเดิมครับซุ้มล้อเหลี่ยมนะฮะล้อชุบ การถังน้ำมันนะครับการถังน้ำมันแล้วก็ ตัวถังลม นะครับ ถังลมเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าทางอู่เขาก็ไปปัดแววที่หัวถังลมนะครับ เพื่อเสริมเพื่อเสริมความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ อ่าแล้วก็ล็อกแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีฝาปิดของ The Phoenix นะครับ จี บี เอ็กซ์ มานะครับ ก็เสริมความสวยงามให้กับตัวรถ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนราคารถนะครับ ถ้าเป็นหน้า Giga ก็อยู่ สาม ล้านเอ่อเกือบปลายๆ นะครับ ปกติผมก็ไม่ใช่บอกราคารถ เพราะว่า คือแบบนี้ครับ รถแต่ละคันนะครับ ตกแต่งไม่เหมือนกัน นะครับอ่าลูกค้าใช้งานไม่เหมือนกัน เช่นบางคันลูกค้าบางท่านบอกเอาแบบเนี้ย คนนึงไปวิ่งไม้สับ คนนึงเอาไปวิ่งปาล์ม นะครับ คนนึงเอาไปวิ่งไม้ยาง ดังนั้นแต่งแบบเดียวกัน สาม คัน ราคาไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่ามีความหนาของตัวพื้นเสริมไม่เท่ากัน บางคนก็บอกว่าต้องการแบบ เอ่อ แบกๆเลยอะไรประมาณนี้ นะครับเขาก็จะใส่กระบอกใหญ่มาให้อย่างคันนี้กระบอกปกติครับ สิบห้า ตัน นะครับ แต่ถ้าบอกกระบอกใหญ่ก็เป็น ยี่สิบ ตันขึ้นไปนะครับ ดังนั้นรถราคาแต่ละคันจึงไม่เท่ากัน นะครับ เรียนไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ส่วนที่มารีวิวในคลิปของผมทั้งหมดนะครับ จะเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับที่หนุ่ยรถใหญ่ครับอีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ